เติมเต็มหัวใจตัวเองให้ได้ก่อน กลับมา อยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน อยู่ยังไงก็ได้ให้ไม่รู้สึกโหยหาพาตัวเองเยียวยาจิตใจตัวเอง ฟังสิ่งที่มันจรรโลงใจ ฟังอะไรเสพอะไรก็ตามที่มันทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันชิปขึ้นมา มันรู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมา มันรู้สึกว่าเราได้เอาหัวใจของเรากลับคืนมา หัวใจเรามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกต่อไปแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยหัวใจเราส่งออกไปให้เขา รักเขามาก โหยหาเขามาก ต้องการเขามาก อยากมีเขาในชีวิตมากๆ จน ตัวเราข้างในไอ้ตัวที่มันอยู่ข้างในก็ตัวเราเนี่ย มันขาดอ่ะ มันขาด มันลืมไปเลยว่าเฮ้ย ฉันก็ยังมีตัวฉันเองนะที่ยังต้องการความรักอยู่ตรงนี้ ฉันยังมีตัวฉันเองนะที่ยังต้องการพลังงานดีๆมาใส่ให้กับตัวเองข้างใน รักคนอื่น รักเขา รักมากจนลืมตัวเอง มันเป็นอย่างนี้จริงๆ นี่ก็เป็นนะ ประมาท ทำตัวไม่ถูก ไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะว่ารักเขามาก พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะได้มีเขาในชีวิต จนกลายเป็นความที่แบบ เฮ้ย คนที่มันเคยสดใส คนที่มันเคยน่ารัก คนที่มันเคยร่าเริงอ่ะ คนที่มันยิ้มแย้มแจ่มใส พูดสนุกสนานเฮฮา แววตาเปล่งประกาย มันหายไปไหนวะ อันนี้คือเซนหมายถึงตัวเองนะ คือก่อนหน้านี้คือแบบฉันไปติดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงตั้งนาน มันถึงเวลาแล้วหรอที่แบบเฮ้ย ช่วงกรกฎาสิงหากันยา เซนเกิดอุบัติเหตุตอนเดือนสิงหาคม เป็นช่วงที่แบบเหมือนฟาดเคราะห์อะเนาะทุกคน แล้วก็มาอกหักอีก แล้วก็เลิกกับแฟนอีก มันหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นที่เขาบอกว่าเป็นช่วงฟูลมูนเป็นอะไรเนี่ย อาจจะมีการเกี่ยวข้องนะคะ มันก็เป็น stage ในแต่ละปีเนี่ย ช่วงที่คนเท่าที่คือไม่ได้คิด เซนคิดว่าเซนไม่ได้คิดไปเองนะ แต่ว่าเท่าที่สังเกตอะช่วงประมาณปลายปีเนาะ สิงหากันยาตุลา มันจะเป็นช่วงเวลาที่ จะมีคน separate ในเรื่องของความสัมพันธ์ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย step เข้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่เหมาะสมถูกต้อง ถ้าใครอยู่ผิดที่ผิดทาง ใครที่ไปอยู่ในความสัมพันธ์ลับๆ ใครที่ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปเป็นรักทางเลือก ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปเป็น shadow ของใครสักคน ไปอยู่ในเงา ไปเป็น คนคนหนึ่งที่เขาใครก็ตามเอาเข้าไปอยู่ในจุดกึ่งกลางที่เขาเรียกกันว่ารักสามเศร้า เราสองสามคน ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เคลียร์ ถ้าเราอยู่ในจุดที่ไม่ถูกต้อง แล้ว ตัวเราข้างในอะค่ะ มันรู้สึกว่าเราอะคู่ควรกว่านี้ เราดีได้กว่านี้ เราเหมาะสมกับความรักที่ดี เนี่ยจะบอกตัวเองเสมอ ไม่ใช่ว่าเซนไม่เคยผ่านความสัมพันธ์ที่ต้องเข้าไปอยู่ในรูปแบบของ circle เราสองสามคน เซนเคยผ่านค่ะ แล้วเซนก็ไม่อยากจะกลับไปอีกแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้ใคร จะต้องไปจมอยู่ตรงนั้น ท้ายที่สุดแล้วนะ มันเหมือนจะมีความสุขแต่ความทุกข์มันมากกว่า เราคิดว่าเรารับมือได้ ไม่เป็นไร เราดีลได้ เราดูแลตัวเองได้ เขา กับทางอีกฝั่งใดก็แล้วแต่มันสามารถที่จะแบบไปกันได้แต่สุดท้ายแล้วอะ มันไม่มีความสุขเลย มีแต่ความทุกข์ล้วนๆถ้าลองพิจารณาดีๆ นะคะ เข้าเรื่องนี้ได้ยังไงมันเป็นช่วงเคลียร์จริงๆเคลียร์เลยค่ะ คือถ้าใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะแล้วยังติดอยู่ในอะไรที่มันไม่ชัดเจนอยู่ในความที่มันคาราคาซังมานานอยู่ในความที่มันรู้สึกว่า เฮ้ยข้างในมันเรียกร้องการที่จะแบบออกไปจากตรงนี้สักทีลุกขึ้นมายืนออกมาสักทีแล้วดึงชีวิตของเรากลับคืนมาดึง energy ของเรากลับคืนมาดึงพลังชีวิตที่เราเคยให้เขากลับคืนมา ไม่โหยหาแล้วค่ะเติมเต็มตัวเองได้ ไม่ปล่อยตัวให้แบบจมอยู่กับความเศร้า ที่อกหักช่วงแรกๆอ่ะโหร้องไห้ทุกวันออกไปดื่มแทบทุกวัน ปาร์ตี้สังสรรค์เจอผู้คนทุกวัน นอนดึกทุกวันทำร้ายตัวเองมากมันไม่ได้ส่งผลดีเลยนะถามว่าตอนนี้ยังมีออกไปบ้างไหมออกไปบ้างค่ะแต่ส่วนมากอะเซนจะอยู่กับตัวเองซะมากกว่า เยียวยาตัวเองแบบเงียบๆบางทีอะปิดไฟปิดห้องนั่งร้องไห้เซนก็ทำไม่เป็นไรเลยอะร้องไห้เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นการที่เราได้ร้องไห้การที่เราได้ปลดปล่อยความทุกข์เศร้าออกมา มันจะกลับมาแทนที่ด้วยความรู้สึก release ด้วยความรู้สึกโล่งโปร่งสบายเสมอ น้ำขึ้นน้ำลงเดี๋ยววันพระเดี๋ยววันโกนเดี๋ยวพระจันทร์เต็มดวง อะไรจะว่าไปคือบางทีมันก็ส่งผลกระทบอ่ะก่อนจะเป็นประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย ประจำเดือนจะมาเอาละเริ่มน้อยละ แต่เราเติบโตแล้วไงคะเราอยู่ใน stage ของการเยียวยาตัวเองแล้วไงคะ ดังนั้นเราจะต้องผ่านไปให้ได้ ตอนนี้คืออะไรที่เป็น toxic อะเราตัดออกให้หมดอะไรที่มัน ดึงพลังชีวิตเราเราตัดออก เราจะโฟกัสกับสิ่งแค่ว่าเฮ้ยชีวิตของเรามันไม่รู้เราจะตายวันตายพรุ่งเราจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนเราไม่ทราบเลยอะที่ผ่านมามันเสียเวลามากพอแล้วตอนนี้เราขอแบบ ยืนต้นยืนหลักขอแบบกลับมาเป็นตัวของตัวเองจริงๆ เราก็มีความสุขโลดแล่นเบิกบานโบยบินในโลกของตัวเอง ตั้งใจทำงานตั้งใจ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองกลับมาดูว่าเฮ้ยเรามีเป้าหมายอะไรที่เรายังไม่ทำกลับมาดูว่าในช่วงเวลาที่เราเอาความรักของเราอะไปให้คนอื่นเราเอาหัวใจของเราไปให้คนอื่นอะช่วงนั้นที่เรายังไม่ได้ทำอะไรอะ มันมีอะไรไหมที่เราอยากจะทำแต่เราไม่ได้ทำสักทีโหเซน พอเราได้กลับมาอยู่กับตัวเองอะเซนเห็นเยอะมากว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราอยากทำสิ่งนี้ เราอยากจะมาทำช่องต่อเราอยากจะมาทำคอนเทนต์ลง TikTok ต่อ โดยการเอาเรื่องประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวเรานี่แหละมาพูดอย่างคลิปเนี้ย นี่เพิ่งอกหักมานะเนี่ยแล้วไหนเกิดอุบัติเหตุอีกอุ๊ยสารพัดจริงๆอะเบลเกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน คิดดูดิว่าข้างในมันจะพังขนาดไหนแต่สุดท้ายอ่ะ การเยียวยาตัวเองของเซนอ่ะมันคือการที่เซนจะต้องมาเยียวยาผู้อื่นด้วยเอาประสบการณ์ชีวิตเอาความอกหักที่ฉันผ่านมา ประสบพบรักมาไม่รู้กี่ความสัมพันธ์แต่มันไม่เคยสำเร็จอ่ะมันเป็นเพราะอะไรวะ เวลารักใครอะรักแบบทุ่มเทรักสุดใจ ซื่อสัตย์จริงใจมั่นคงแต่สุดท้ายแล้วอะมันก็ยัง อยู่ดี วันนี้ได้ตระหนักอย่างหนึ่งคือ การที่เราจะรักใครแล้วเราจะทุ่มเทซื่อสัตย์จริงใจมั่นคง มันไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่สิ่งสำคัญคือเราจะต้อง balance ความรักตรงนั้นน่ะกลับมาให้ตัวเองด้วย เราจะต้องรักตัวเอง เคารพตัวเอง มีขอบเขต set boundary ขึ้นมา ฉันเคารพตัวเอง ฉันได้นะ เท่านี้ ฉันรักเธอ ส่วนรักเธอก็คือส่วนรักเธอ แต่ฉันก็ยังรักตัวเอง ฉันก็ยังมีกิจกรรมของฉัน ฉันก็มีชีวิตของฉัน ฉันก็ยังมีเพื่อน มีฝูง มีครอบครัว มีอะไรหลายๆอย่างที่ฉันจะต้องทำ ฉันรักเธอ แต่ฉันไม่ได้ยึดติดอยู่กับเธอ เพราะฉันเองก็รักและให้ค่าตัวเอง เทิดทูนตัวเองมากเหมือนกัน โอ้โห วันนี้คือแบบทุกคน <laughs> ขอให้แบบพลังทุกคนกลับคืนมานะ ใครที่อกหักอยู่ตอนนี้นะ เข้าใจนะ ผ่านไปให้ได้ ใช้ความอกหักเป็นเหมือนกับจุดที่เราได้กลับมาทบทวนและกลับมาเยียวยาหัวใจของเรา สังเกตนะ ทุกๆความอกหัก เราจะตื่นรู้เสมอ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ถ้าเรายังต้องกลับไปเจอเรื่องเดิมซ้ำๆอีก แสดงว่าเรายังไม่เคลียร์ แสดงว่าเรายังไม่ฮีล แต่ถ้าเราได้ฮีลแล้วเนี่ย ลองกลับมาถามใจตัวเองอะ เซนคิดว่าเซนจะต้องมาอัดคลิปเรื่องพวกนี้ว่าเซนก้าวข้ามมาได้ยังไง แล้วเซนฮีลตัวเองได้ยังไง นะคะ ซึ่งก็แบบ ทางเส้นนี้มันไม่ได้แบบเรียบง่ายเลย แล้วทุกวันนี้นะ เวลาที่เห็นคนที่เขาลงคลิป เป็นคู่กันรักกันสวีทหวานแหววสมหวังในความรักเนี่ย ตอนนี้คือแบบโอ้โหแบบดีใจกับพวกเขามากเลยอะ ดีใจกับพวกเขา ยินดีกับพวกเขามากเลยอะ ที่เห็นพวกเขามีความสุขกัน เห็นว่าพวกเขาสมหวังกัน แล้วก็แบบ ปรารถนานะว่าสักวันหนึ่งเราจะได้สมหวัง มีความสุข ได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้อยู่กับคนที่ มีการรับและให้อย่างเท่าเทียมกัน ได้อยู่กับคนที่มีความชัดเจนให้กับเรา อยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน healthy อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันดีต่อเราทั้งคู่ ดีต่อใจ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มัน toxic แล้วมาดึงกันไปกันมา ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่อยู่แล้วปวดหัว ต้องคอยหวาดระแวง ไม่เอาแล้ว ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เราไปอยู่ในจุดนั้นแล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราคือใคร ในชีวิตเขาไม่เอาอีกแล้ว เคลียร์จบ แล้วทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ถ้าใครยังติดคาราคาซังไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณจะผ่านไป <laughs> นะคะ ถ้าชอบจริตเรานะ ถ้าฟังกันรู้เรื่อง กด follow ได้นะคะ มันได้เวลาแล้วแหละ ที่จะต้อง ออกมาสู่โลกโซเชียล ปิดตัวเองมานานมาก เพราะเอาตัวเองไปอยู่ในเงามานาน นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบพบเจอแต่ความรักที่ดี ถ้าใครที่ก้าวผ่านได้แล้วก็ดีใจด้วย ถ้าใครที่ยังก้าวไม่ผ่าน เดี๋ยวเราจะก้าวผ่านไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะก้าวผ่านไปด้วยกัน ไหนดูซิ ไพ่อยากบอกอะไร ไปเลยค่ะ พุ่งไปข้างหน้าค่ะ move on นะจ๊ะ move on <laughs> The moon นะคะ ไปแล้วค่ะ มุ่งไปข้างหน้าค่ะ ชัดเจน <laughs>